สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายงานข่าวสารและกิจกรรม ภายในศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ สำหรับวันนี้ดิฉันขอนำเสนอข่าวสารและกิจกรรม ประจำสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 21 เมษายน ถึง 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ดิฉันนางสาวสายลุงลกิจเจ้าหน้าที่ธุรการ เรามารับชมข่าวสารและกิจกรรมกันเลยค่ะ กิจกรรมแรก การประชุมผู้ปกครองเด็กปฐมวัยประจำปีการศึกษา 2568 วันจันทร์ที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2568 เวลา 9 นาฬิกา นางสุกัลยาแก้วสม ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน มอบหมายให้ นางเลไลทับรังสี ผู้อำนวยการศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส บรรยายในหัวข้อนโยบายการบริหารงานและพัฒนาศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์ มีพระครูสุพัฒน์วราธร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสิรินธรเทพรัตนารามจังหวัดนครปฐม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์กล่าวให้โอวาท นางสาวยุพารัตน์พืชผล ครูศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดสมุทรปราการ บรรยายเรื่อง การดูแลเฝ้าระวังและส่งเสริมเด็กปฐมวัยที่มีพัฒนาการล่าช้า นักพัฒนาการเด็กเล็ก บรรยายเรื่อง มาตรการการดูแลเด็กปฐมวัยในสถานศึกษา และข้อปฏิบัติของศูนย์เด็กเล็ก ในการประชุมผู้ปกครองเด็กปฐมวัย ประจำปีการศึกษา 2568 ก่อนแยกย้ายไปหาคุณครูประจำชั้น เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์อันดีระหว่างศูนย์เด็กเล็กและผู้ปกครอง ณ ศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ กิจกรรมสุดท้าย การอบรมให้ความรู้พนักงานทำความสะอาดศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ วันพุธที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2568 เวลา 12:30 น.เจ้าหน้าที่อบรมบริษัท Cleaning Solution จำกัด เข้าอบรมทบทวนความรู้ให้กับพนักงานทำความสะอาด ที่ปฏิบัติหน้าที่ในศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อพัฒนาศักยภาพ และคุณภาพในการปฏิบัติงานของพนักงานทำความสะอาด ให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ณ ศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ และทั้งหมดคือข้อมูลข่าวสารประจำสัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ 21 เมษายน ถึง 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ผู้ปกครองสามารถติดตามรับชมข่าวสารอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยจังหวัดสมุทรปราการ ช่อง YouTube Channel ไลน์กลุ่มห้องเรียน หรือหมายเลขโทรศัพท์ 02-360-2837 สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไป สวัสดีค่ะ